นี่แหละจ้า กลุ่มเดียวจ้า กลุ่มเดียว กลุ่มเดียวได้กี่ดอก เนี่ยค่ะ เนี่ย ได้เยอะเลย มาแล้วจ้า แม่น้อยพามาดูหมากไม้ป่าจ้า หมากไม้ป่ากำลังสุกจ้า แดงนะคะ สวย ขึ้น เนี่ยค่ะ ในป่าเห็ดนี่แหละจ้า เนี่ยจ้า เยอะเลย นู่นนะ ดก ดกมากเลย เป็นพวงพวง เหมือนบักแคนบ้านเราเนาะ นั่นนะ เหมือนบักแคน เหมือนบักแคนบ้านเฮาเนาะจ้ะ พู้นนะจ๊ะ เหมือนบักแคนบ้านเฮานะ พู้นนะ คือบ่ เอ๊ะ แต่ใบบักแคนบ้านเฮาเป็นแบบใดเนาะ ก็เคย สมัยน้อยๆ พู้นละ เคย พ่อพาเคยไปเก็บอยู่ แต่ว่าใหญ่มานี่เพิ่นก็ มันคือบ่มีแล้วบ้าบ้านเฮา พู้นละจ้ะ อันนี้หันต้นหนึ่ง นั่นละจ้ะ หันต้นหนึ่ง ต้นน้อย ต้นน้อยกระดก พู้นนะจ๊ะ หมากกระดกอยู่ พู้นก็มี พู้นนะ นี่ละจ้า เท่านี้สะก่อนเลยจ้า เท่านี้สะก่อน หาย่างต่อจ้ะ แม่น้อยเจอเห็ดอีกแล้วจ้า นี่จ้า เห็ดผึ้งขาลาย ผึ้งขาลาย แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ ผึ้งขาลายชนิดไม้ขีดอะค่ะ หัวไม้ขีด นี่จ้ะ งามๆ โอ้ มีเจ้าของด้วย ขอหน่อยนะ ตัวทากอะค่ะ ตัวทาก สองดอกจ้ะ กำลังอ่อน กำลังนุ่มๆ เลย กำลังอ่อๆ เลยจ้ะ นี่จ้ะ ถอนเลยจ้ะ ถอนเลย นี่ เนี่ยค่ะ สวย เดินต่อจ้า นี่จ้า แม่น้อยเห็นอีกแล้ว เนี่ยจ้ะ เล็กๆ เล็กๆ กำลังขึ้นนะจ้ะ เนี่ย กำลังขึ้น มีอีกไหม อ๋อ เนี่ยค่ะ กำลังขึ้น เนี่ยค่ะ อ่ะ ปิดรู ปิดรูหน่อย ปิดรูหน่อย อันนี้ดอกไหม ดูสิ คลำๆ ดูสิ เนี่ยค่ะ อ่อนๆ อ่อนๆ เลยค่ะ นู่นนะคะ แม่น้อยเห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ตรงไหนแวบๆ อะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ ตรงไหน อ๋อ เนี่ยค่ะ นี่ไง นี่ไง เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ สองดอกคู่กัน เนี่ยค่ะ สองดอกคู่กันเนี่ย ถอนเลยจ้า ถอนเลย โอ้ ติดหญ้า ติดหญ้า สองดอกคู่กันนะ ปิดรู ปิดรู เนี่ยค่ะ แต่ว่าตัวทากเขาก็กินมาก เดินต่อจ้า นู่น ป๊าด นู่นนะคะ กำลังสวย เนี่ย เนี่ย เนี่ยจ้ะ นี่ เดี๋ยววางอันนี้ก่อน เนี่ยจ้ะ โอ้ อันดูเชื้อเขามันอยู่ริมๆ นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอะไรปิด ปิดรูก่อน ปิดรูก่อน อ่ะ เดินกันต่อจ้ะ เดินกันต่อ เดี๋ยว ข้างๆ นี่มีไหม แม่น้อยจะพาส่อง นู่น นู่นนะคะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยจ้ะ นี่ เนี่ยจ้ะ อยู่ที่ตรงริมๆ นะจ๊ะ มีอีกไหม ส่องต่อจ้ะ ส่องต่อ ส่องต่อ นี่ไง เนี่ยจ้ะ ป๊าด โอ้ กลุ่มนี้ก็กลุ่มใหญ่อยู่ หลายดอก เนี่ย เนี่ยจ้ะ อ๋อ แต่ว่าตัวทาก ทากก็เทะมาก เนี่ยจ้ะ เดี๋ยว มีอีกไหม เป็นส่องต่อจ้ะ ส่องต่อ ทางนี้ก็มีจ้ะ ทางนี้ก็มี นี่ เนี่ยจ้ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยจ้ะ เอ๊ะ อะไรนุนๆ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ โอ้ ตัวทากหรือเปล่า โอ้ นิ่มๆ ดีนะที่ใส่ถุงมือ <laughs> งั้นก็แม่น้อยก็จะตกใจ ตัวทากคิดว่า นิ่มๆ โอ้ย กล้องไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ขออภัยนะคะ ที่กล้องไม่จับไม่ถูกบางที อันนี้ก็ใช่ค่ะ อ๋อ แต่ว่าเหยียบไปแล้วมั้งเมื่อกี้ <laughs> โอ้ แม่น้อยเหยียบ แม่น้อยเหยียบไปแล้ว เดี๋ยวถอนเขาขึ้นก่อน เผื่อว่าดอกข้างๆ นี่เขาจะขึ้นมา มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกหรือเปล่า เดี๋ยวส่อง ส่อง ส่องตัวจะส่องตัว นี่ไง นี่ดอกนึงค่ะ นี่ดอกนึง นี่ดอกนึงจ้ะ นี่ นี่จ้ะ นี่ ปิดรูก่อน ปิดรู ปิดปาก ปิดหลุม ปิดหลุม ส่องต่อจ้ะ ส่องต่อ มีอีกไหม ริมๆ นะคะ มีอีกไหม ไม่เจอ ไม่เจอ นี่จ้า ตรงนี้ก็มีสองดอก เนี่ย สองดอกจ้ะ นั่นนะจ้า แม่ใหญ่เจออีกแล้ว เก็บแล้วเหรอ
อ่ะ เก็บแล้ว นี่
โอเค เนี่ย
เอา
เดี๋ยวแม่น้อยจะตัดขา ตัดขาเห็ด โอ้ ยุง ยุงตอม ยุงก็ดุ ตัดขาเลยค่ะ ตัดขาเลย พูดผิดพูดถูกแล้วเด้อ แม่น้อย นี่ค่ะ สวย สวยค่ะ เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน อันนี้รอยตัวทากกัด ตัดทิ้ง คงไม่ได้ เดี๋ยวตัดทิ้ง นี่แหละ นี่ค่ะ ตัดไปเลย ตัดแต่งไปเลย เชื้อเขาจะได้มีต่ออยู่ตรงนี้ นี่จ้ะ เนี่ย ทากแทะ ทากแทะ โอ้ หัก
มาเก็บเห็ด ได้หลายเด้ มื้อนี้เมื่อวาน
นะคะ อวบอวบ ดอกอวบอวบเลย นี่จ้ะ ได้เป็นกองเลย เนี่ยจ้ะ หยิบใส่ตะกร้า เจออีกแล้วจ้า แม่ใหญ่เจออีกแล้ว เจออีกแล้วจ้ะ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เก็บ เก็บ
เก็บเลย ถอนเลยจ้ะ ถอนเลย ดูคำคำ คำคำตรงนี้ ขึ้น
โอ้ กำลังขึ้น กำลังอ้อๆ
ขึ้นอยู่ในกอหญ้าเลยจ้ะ โอ้ย ถอน ถอนยากหน่อย
อันนี้คู่นึงเลย
นู่น นู่น เดี๋ยวแม่ใหญ่ก็จะเก็บเอา
คู่นึงเลย
จับกล้องไม่ทัน จับกล้องไม่ทัน
โอ้ย ตอนไหนเล็กกินไปแล้ว
โอ้คู่แฝด คู่แฝดอ๋อ แล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่า
ไม่สวยเท่าไหร่
ไหนล่ะมีอีกไหม
หมดละหมด
โอเค
เอาเหยียบ
ไหนโอ้ย เนี่ยเหยียบ
ก็ยายเห็นดอกนี่ไหนได้
เลย เนี่ยโอ้ ไม่น้อย เกือบไปแล้ว เกือบเละไปแล้ว <laughs> เกือบเละแล้ว โอเค ตรงไหนอีกตรงนี้ก็มีใช่ไหม
ดอกเดียวหลายที่ยางหุ้มอยู่
ไหน ไหน
ดอกเดียวนี่ละที่ยางหุ้ม
ไหน ตรงเนี้ยตรงนี้ก็ไม่ใช่มีเหรอไม่มีเหรอ
หาแล้วนะ
โอ้หาแล้ว โอเค
<laughs>
นี่แหละจ้ะ
ถ่ายวิวแล้วเบิ่งได้พูดอ่ะ ออกลาย
นี่แหละค่ะขึ้นบริเวณนี้แหละได้หลายดอกเลย นี่จ้ะ
แกงน้อยแกงแกงแกง
นี่แหละ เด็กเดโมแกงเลยค่ะ เดินกันต่อจ้า นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งนี่จ้ะ นี่ เนี่ย กำลังเอาะเลยเนี่ยจ้ะ เห็ด ผึ้งขาลาย หัวเห็ดผึ้งอะไรนะขา หัวไม้ขีดเลย เนี่ยค่ะ หัวสีส้ม